สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับวันนี้จะมาเปิดขายมีดโบวี่นะครับพร้อมซอง พี อี นะครับ พร้อมที่หนีบเข็มขัดนะครับ ตัวนี้เป็นโบวี่ใบสิบสองนิ้วนะครับสันจะอยู่ที่หกมิลนะครับ เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็กแหนบนะครับเป็นผิวอบชุบนะครับ ด้ามจะเป็นไม้พยุงดำนะครับ ยึดด้วยหมุดทองเหลืองนะครับ เล่มนี้เปิดขายพร้อมซองที่ หนึ่งพันสามร้อย รวมส่งนะครับปกติราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ วันนี้เปิดขายที่ หนึ่งพันสามร้อย รวมส่งนะครับ ตัวนี้เปิดขายพร้อมซอง พี อี นะครับ หนึ่งพันสามร้อย รวมส่งนะครับท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ หนึ่งพันสามร้อย รวมส่งนะครับ